อาจารย์คะความเข้าใจแรกตอนนี้เนี่ยคนเข้าใจกันเยอะว่าโอไมครอนแพร่เร็วแต่ไม่รุนแรงเป็นแบบนั้นไหมคะอาจารย์
ประโยคแรกนี่คงจะถูกนะครับเรื่องแพร่เร็วเนี่ยก็คงจะแพร่เร็วแน่เพราะว่าจากที่เริ่มต้นเจอไม่ นะเมื่อประมาณแค่2สัปดาห์ก่อนในแอฟริกาและมีกระจายไปฮ่องกงอะไรบ้างตอนนี้ไปอย่างที่คุณกอย่าพูดเนี่ย70ประเทศแล้วนะครับและอัตราการตรวจพบโอไมครอนในประเทศที่มีเคสเยอะๆอย่างในอังกฤษเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าอัตราการตรวจพบมันเปอร์เซ็นต์มันขึ้นไปเรื่อยๆถึงตอนนี้20%ละนะฮะ
อืม
และอีกบางประเทศอย่างในเยอรมันในเข้าใจว่าในเดนมาร์กเองอะไรก็เริ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเองเรื่องระบาดเร็วแพร่เร็วเนี่ย น่าจะเก่งจริงนะครับยิ่งในประเทศดังยุโรปซึ่งมีวัฒนธรรมในการประชิดตัวกันเยอะง่ายกว่าของไทยเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จริงแต่รุนแรงหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
เป็นเรื่องที่เรายังจับตามองซะอีกนิดนิดหน่อยๆก็จับตามองกันทุกคนนะใครก็ตามที่ป
อืม่
วยหนักต้องเข้า ICU แล้วก็สามารถตรวจเจอว่าเป็นเชื้อโอไมครอนเนี่ยโอ้เราจะรีบเก็บมาดูแล้วดูซิว่าอัตราการป่วยรุนแรงอัตราถึงตายซึ่งมี1รายที่อังกฤษนี่นะที่รายงานไปแล้วเนี่ย
อืม
จะมีเพิ่มขึ้นไหมตรงนี้ต้องรออีกสัก2สัปดาห์นะครับต้องรออีกหน่อยหนึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะเรื่องของโอมิครอนที่มีประกาศออกมาว่าระบาดแล้วกว่า 70 ประเทศ อันนี้มันถือว่าครอบคลุมพื้นที่ในโลกไปมากแค่ไหนเหรอคะ แล้วสถานการณ์ในไทยเนี่ยมันหมายความยังไงต่อสถานการณ์ในไทยเหรอคะอาจารย์
โอ้70ประเทศนี่ก็หมายความว่าประเทศที่มีที่จริงๆ70ประเทศนี่ก็เยอะนะแต่ว่าอาจจะยังไม่ถึง1ใน3ของประเทศทั่วโลกนะแต่มันไปเร็วประเทศไหนที่มีการท่องเที่ยวและมีคนที่เดินทางมากเนี่ยชัดเจนเลยว่าจะติดไปก่อนนะครับนี่ชัดเจนมากเราเป็นตัวนำไปแล้วก็ประเทศไทยจะเป็นอย่างไรก็ประเทศไทยเนี่ย ก็ คือโอไมครอนถ้าพูดจริงๆถ้าจะเข้าประเทศไทยเข้าได้ไหมผมว่าคงเข้าได้แน่เลยฮะทีนี้ที่เข้ามาได้เนี่ยจะเข้ามาทางไหนก็หลายคนก็น่าจะคาดเดาได้นะว่าจะเข้ามาได้ทางไหนไอ้เข้ามาตามระบบเนี่ยที่ว่าบินมาแล้วก็มี register มีการตรวจ ATK RT-PCR มาก่อนตรงนี้ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่หรอกครับคือถ้ามาจริงตรวจเจอจริงก็จะ1หรือ2รายแล้วก็จะมีการกักตัวก็ไม่ค่อยแพร่นะฮะไม่คือแพร่ไปไม่ได้เท่าไหร่ ไอ้ที่ไม่มาตามธรรมที่ไม่มาตามระบบนี่สิฮะนะครับทุกวันเราจะเห็นว่ามีการจับได้คนที่เข้ามาตามช่องทางธรรมชาติทุกวันเวลาเข้ามาก็หลบกันอยู่ในรถนี่นะฮะกลุ่มนี้ถ้ามีคน1หรือ2คนที่เป็นโอไมครอนอยู่แล้วก็ขังกันอยู่ในรถแอบกันเข้ามา 2-3 ชั่วโมงขับกันเข้ามาเนี่ยโอ้มันก็จะแพร่ไปหมดในคนที่กลุ่มนั้นเพราะอากาศมันจะไม่ถ่ายเทฮะมันต้องปกปิดอยู่ข้างใน ตรงนี้ต่างหากที่ผมคิดว่าจะเข้ามาก็เข้ามาทางนี้แหละเสร็จแล้วมันจะแพร่ต่อไปได้ยังไงในบ้านเราก็สิ่งที่จะแพร่ได้ในบ้านเราเรายังมี เนี่ยอย่างที่แม้แต่เดลต้าเองเราก็ยังเห็นว่าจำอัตราการเจ็บป่วยหรือการติดเชื้อซึ่งมันลงมาเรื่อยๆเนี่ยแต่พูดจริงๆมันก็ยังลงช้ากว่าที่มันควรจะเป็นถ้าเรามีมาตรการที่คุมเข้มได้จริงๆนะครับเนี่ยเดือนตุลาคมนี่ก็ต้องลงไปเหลือ500แล้วหรือเหลือ 200แล้วคือมันต้องหมด
อืม ค่ะ
wave นั้นไปแต่ว่าการที่มีย่อยๆย่อยๆทยอยลงมาเนี่ยแสดงมันเกิดจาก wave เล็กๆ wave เล็กๆมาต่อกันเรื่อยๆไม่จบสิ้นสักทีหนึ่งอันนี้จะเกิดจากอะไรก็พอจะคาดการเดากันได้นะครับว่า
ค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งผมคิดว่าจะมาจากห้องที่มีการอยู่แออัดการที่เราไป ยังมีอะไรนะครับเนี่ย
อะ
ครับนะที่ทำให้เราเนี่ยมีการแพร่เชื้อติดเชื้อกันง่ายขึ้นเยอะเลยตรงเนี้ยก็แต่เบอร์มันยังไม่มากเท่าไหร่ถ้ายังเป็นสนามมวยยังมีคนมาชุมนุมทีเดียวพันคนอย่างเงี้ยอาจจะเห็นได้เยอะแต่นี่มันเป็นหย่อมเล็กๆนะอยู่กันที30คน40คนก็เลยมีการแพร่กระจายแล้วก็เกิดเล็กเกิดน้อยเข้าไป ในบ้านบ้างอะไรบ้างมันก็ยังลงไปได้ไม่ดีเต็มที่นะถึงแม้ว่าเราจะเร่งฉีดวัคซีนกันมากก็ตามเพราะบ้านเราเนี่ยมองไปมองมาแล้วเนี่ยเข้าใจว่าโอไมครอนคงจะเข้ามาได้แต่ผมหวังว่าอย่างเดียวนะฮะเข้ามาแล้วไม่ระบาดเร็วเหมือนอย่างในอังกฤษหรืออะไรที่กราฟนี่มันขึ้นพรวดเลยนะมันขึ้นตั้งชั้นขึ้นไปเลยนะซึ่งก็บอกว่ามันถึงได้แพร่เร็วไงฮะบ้านเราผมหวังว่านะครับเรารีบตอนนี้เห็นว่าวันทั้งวันเนี่ยกระทรวงก็รีบออกมาแล้วให้ฉีดเข็ม3อะไรนี่นะครับเพื่อหวังว่าจะบรรเทาปัญหาที่เราจะไม่เคยเจอคือเราเคยเจอในเดือนสิงหาคมที่ว่าเตียงไม่พออะไรไม่พอเนี่ยเราหวังว่าโอไมครอนเข้ามาเนี่ยเราจะไม่เกิดปัญหาอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะทีนี้อย่างที่วันนี้รัฐบาลบอกว่าจะต้องมีการบูสต์เข็ม3หรืออาจจะไปถึงเข็ม4เลยเนี่ยนะคะตอนนี้100ล้านโดสภายในสิ้นปีน่าจะไม่ใช่ประเด็นเพราะเราน่าจะทันค่ะแต่ว่าแล้วไทม์ไลน์ที่เราควรจะฉีดบูสต์เข็ม3เราควรฉีดประมาณเดิมเลยไหมคะคือ50ล้านคนเหมือนเดิมเลยเพื่อที่จะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันแบบนั้นเลยไหมคะอาจารย์
อันนี้ขึ้นอยู่กับการคาดการณ์ของ นักระบาดวิทยาหรือว่าใครต่อใครดูว่าโอไมครอนจะเข้ามาเยอะมากไหมคือถ้าจริงๆถ้าดูตามถ้าไม่เอาโอไมครอนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเลยนะครับเอาตาม curve ของเดลต้าของทยอยลงทยอยลง 3,000 2,000 1,000 อะไรเนี่ยลงมาช้าๆอย่างเงี้ยเราถือว่าเราไม่อยู่ในระบบที่จะมีการเสี่ยงรุนแรงมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเรื่องการฉีดเข็ม3เนี่ย เราอาจจะรอให้มันจัดๆเนี่ยคือเราสัก6 เดือนอะไรเงี้ยแล้วก็ฉีดตูมเดียวมันจะได้โอ้ขึ้นมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าหากว่าโอไมครอนเข้ามาเร็ว และเกิดมีการระบาดขึ้นมาได้เสร็จแล้วโอไมครอนก็มีข้อมูลจากห้องปฏิบัติการนะครับไม่ว่าจะเป็นของ ไฟเซอร์เองอะไรเองก็บอกว่าถ้าภูมิสูงๆเนี่ย มันพอจะลดความรุนแรงได้ภูมิสูงก็หมายความต้องฉีดกัน2เข็มไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นา2เข็มหรือว่าอะไรก็ตามเข็ม3ก็จะเป็นพวก messenger วัคซีนนะครับโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์เนี่ยฉีดเข้าไปเร็วหน่อย สัก3เดือนหรือ4เดือนหลังเข็มที่2ของจะเป็นยี่ห้ออะไรมาก็แล้วแต่เช่นแอสตร้าเซนเนก้ามา2เข็มอะไรก็แล้วแต่หรือยี่ห้อ อย่างเงี้ย มันก็จะทั่วถ้ามันก็จะเป็นการเรียกว่าไปรับปฏิถ้าจะมีการระบาดระลอกใหม่ของโอไมครอนนะครับแต่ถ้าไม่มีเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลประกาศมาก็เหมาะสำหรับเดลต้าเลยคือรอ6เดือนไม่ต้องรีบอะไรอย่างเงี้ยยกเว้นแต่ว่าคุณได้ ซิโนแวคมา2เข็มแล้วคุณก็ใจดีมากเลยรอให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ยได้ฉีดเข็ม1เข็ม2ครบก่อนยังไม่ยอมฉีดกระตุ้นเข็ม3เลยถ้าแบบนี้ท่านก็น่าจะไปฉีดแอสตร้าเซเนกาแหละสักประมาณเนี่ย2เดือนหรือหลังเข็ม2เนี่ยท่านไปฉีดได้เลยครับ1เดือนหรือ2เดือนก็ไปฉีดได้นะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ ประเด็นที่ตอนนี้หลายคนสงสัยค่ะ คือตอนนี้ในประเทศไทยนะคะ มีคนกลุ่มใหญ่เลยทีเดียวที่วัคซีนที่พวกเขารับก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นซิโนแวค2เข็มนะคะอาจารย์ แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะเพิ่งมีงานวิจัยของมหาลัยฮ่องกงมา วิจัยเบื้องต้นว่าซิโนแวค2เข็มไม่สามารถป้องกันเชื้อโอไมครอนได้ ตรงนี้น่ากังวลไหมคะสำหรับพวกเขาค่ะ
จริงๆไอ้กังวลตรงนี้นะฮะผมจะอย่าลืมว่าในการป้องกันการติดเชื้อเนี่ย เราใช้2วิธีคู่กันเสมอซึ่งมีผลดีใกล้เคียงกันเลยนะครับและอันนึงดีมากคือการป้องกันคือเราเนี่ยสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมืออันนี้คืออันที่ดีที่สุดในการป้องกันการติดเชื้อเลย ไอ้วัคซีนเนี่ยก็มาช่วยคราวนี้ก็บอกว่าซิโนแวคซิโนฟาร์ม2เข็มเนี่ย
อืม
ถ้าหากเราไปวัดไอ้ภูมิที่เราวัดกันโดยใช้ตัว IgG ต่อโปรตีนหนามเนี่ยเมื่อ3เดือนหลังเข็ม2หรือ4เดือนหลังเข็ม2มันจะลงต่ำมากอันนี้เราทราบดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเมื่อมีการกลายพันธุ์ของเดลต้าและมีการโอมิครอนอาจยิ่งกลายพันธุ์มากขึ้นเนี่ย หลังฉีดเข็ม2ประมาณสัก1หรือ2เดือนก็อาจจะไม่พอแล้วนะฮะอาจจะไม่พอคืออาจจะต่ำมากที่จริง
อืม
มันไม่ใช่ว่าเป็นศูนย์นะฮะมันมีอยู่บ้างมีเหลืออยู่บ้างแล้วผมเชื่อว่าถ้าคนที่ฉีดซิโนแวค2เข็มเนี่ยนะแต่เบอร์เรายังหาห้องปฏิบัติการที่มายืนยันตรงนี้ไม่ได้แต่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ว่าฉีดไปแล้ว2เข็ม บังเอิญคุณติดโอมิครอนเข้ามาเลย นะครับ ภูมิตัวอื่นเนี่ยซึ่งมันมีอย่างเขาเรียก T cell เม็ดเลือดขาวที่มีความจำอะไรอยู่เนี่ยมันจะจับส่วนอื่นของไอตัวซาโควี2เนี่ยได้ถึงแม้ว่าไอตัว spike protein นี่เพราะว่าเราฉีดซิโนแวคกับซิโนฟาร์มเนี่ย เราฉีดเข้าไปทั้งตัวเลยนะครับทั้งตัวเลยเนี่ยทั้งภูมิคุ้มกันเราก็จะจับตรงแขนบ้างสมมติอย่างนี้สมมติถ้าเชื้อโรคเป็นหน้าเป็นตัวเรานี่นะฮะเราก็จับตรงแขนบ้างจับตรงหัวบ้างจับตรงขาบ้างแต่ว่าหัวนี่สำคัญที่สุดงั้นเวลาทำ
อืม อืม
messenger RNA มาเขาต้องการตรงหัวอย่างเดียวเลยเพราะหัวที่เป็นตัวที่จะเอาเข้าไปในเซลล์แต่ว่าซิโนแวคซิโนฟาร์มจะมีที่แขนมีที่ขาด้วยอันนี้ไอการกลายพันธุ์ในตรงนี้มากตรงส่วนหัวแขนขานี่อาจจะมีไม่มากมันก็ยังจำได้นะปั๊บปั๊บเดี๋ยวมาละไอ้ภูมิคุ้มกันเราก็จะค่อยๆสร้างขออย่างเดียวว่าเราเนี่ยอย่าไปรับเชื้อโอไมครอนทีเดียวเยอะๆเข้าไปทีเดียวในตัวเรารับเข้าไปทีละน้อยแล้วโดยการผ่านการวัดมาตรการที่เราทำกันไว้คือสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างไม่อยู่ในที่อากาศอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม
ร่วมกับการฉีดซิโนแวค2เข็มเนี่ยอย่างน้อยๆถ้าเราติดเข้าไปเนี่ยเราคงติดอย่างเบาอาจจะมีอาการเหมือนหวัดแต่ถ้าคุณฉีดไฟเซอร์มา2เข็มเลยแล้วคุณสวมหน้ากากอนามัยด้วยล้างมือด้วยอย่างเงี้ยติดเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วก็ระวังตัวด้วยนะครับอาจจะไม่มีอาการอาจจะไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าคุณติดเชื้อไปแล้วจนกว่าเราไปลองตรวจ RT-PCR ดูหรือไม่อาจารย์ของผมบางคนนี่นะที่ฉีดซิโนแวคไป 3 เข็มแล้วนะฮะคืออายุแกไม่ได้แล้วเขาก็อย่างว่าเขาก็คิดว่าเขาจะไม่เสี่ยงอะไรแม้แต่นิดเดียวเลยนะไอ้ messenger RNA นี่นะก็ฉีดซิโนแวคไป3
อืม
เข็มเนื่องจากว่าเขามีทรัพย์สมบัติเยอะนะฮะว่าไปไม่เป็นไรแต่แล้วนี่ปรากฏว่าวัดภูมิไอ้ตัวต่อหนามนี่มันก็ขึ้นต่ำๆไม่สูงเขาก็มาถามผมเขาก็บอกว่าท่านอาจารย์ต้องการ
ค่ะ
ไอ้ต่อไอ้โปรตีนหนามสูงเขาฉีดไฟเซอร์สัก1 เข็มเถอะนะตกลงว่าเขาก็ไปฉีดไฟเซอร์ไปเข็มที่4ฉีดปุ๊บภูมิขึ้นไปเลยครับ10,000เลยโอ้พอใจมากแต่เสร็จแล้วประมาณหาไปประมาณ2
อืม ค่ะ โอ้
เดือนมันตกมาเหลือ 6,000 คือเขาเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันเนี่ยต่ำนิดหน่อยเขาก็ไม่เป็นไรเพราะเบิร์นเขาจะต้องบริจาคเลือดอยู่เลยเขาก็จะตรวจได้ง่ายมาแล้วเขาก็เป็นเจ้าของโรงพยาบาลหลายแห่งเขาก็ตรวจไปเรื่อยๆเสร็จแล้วพออีกเดือนหนึ่งตรวจมาทีขึ้นไปเป็นหมื่นกว่าตัวที่เขาไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
ไอ้แลบเขาจะว่าแลบตรวจผิดไม่น่าใช่เพราะว่าแลบเนี่ยไอ้เครื่องต่างๆมันเป็น
เออ
automate หมดมันเช็คแน่นอนอยู่แล้วก็แปลว่าอาจารย์นั่นแหละไปตรวจคนไข้อยู่นั่นแหละและอาจารย์ก็คงจะติดเชื้อเดลต้าเข้าไปนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเบอร์อาจารย์ลองตัวอยู่แล้วแล้วยิ่งอาจารย์มีภูมิต่อไอ้ตัวหลังจากที่อาจารย์ฉีดไฟเซอร์ไปแล้วนี่นะครับแล้วอาจารย์ก็มีภูมิเด้งขึ้นมาใหม่โดยที่อาจารย์ยังไม่มีอาการอะไรเลยอันนี้คือการติดเชื้อทางธรรมชาติที่เชื้อไม่มากแล้วเรามีภูมิจัดการได้มันจะขึ้นสูงโดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัวเลยบังเอิญ
อืม ค่ะ
คนนี้เขารู้ตัวเพราะว่าเขาต้องถูกให้เลือดตัวอะไรต่างๆเขาเลยเอาเลือดไปตรวจง่ายๆตรวจทุกบ่อยๆทุกๆ2 สัปดาห์ยังได้เลยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยรู้อย่างนี้ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ว่าเนี่ยซิโนแวค2
ค่ะ
เข็มเป็นห่วงไหมฮ่องกงบอกไม่มีเลยเนี่ยก็ไม่เป็นไรบ้านเรารัฐบาลบอกแล้วนี่ฮะถ้าท่านฉีดซิโนแวค2 เข็ม อีก4 สัปดาห์หลังจากเข็ม2ไม่รู้แต่นี้ตัดทุกคนคงจะเกิน4 สัปดาห์แล้วล่ะไปฉีดเลยแอสตราไฟเซอร์ตอนนี้ ให้หมดแล้วนะให้ฟรีเยอะเลยโมเดอร์นาก็ยังมีด้วยตอนนี้เหลือเฟือท่านไปฉีดเข็ม3ได้เลยครับไม่ต้องห่วงนะรีบไปฉีดเลยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะอาจารย์คะคำถามสุดท้ายจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะบอกว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยก็อย่างที่เรารับทราบข่าวกันมามันอาจจะมาเพื่อจบไหมคะอาจารย์คือจะทำให้โควิดกลายเป็นโรคประจำถิ่นได้เพราะแพร่เร็วแต่อาการไม่รุนแรงแล้วทำให้เกิดภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติแนวโน้มตอนนี้อาจารย์มองแบบนั้นเหมือนกันไหมคะ
คือไอ้ถ้าจะเป็นอย่างนี้ได้นี่นะครับยังเป็นอย่างที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังถามมาได้เนี่ยก็หมายความว่าเราเนี่ยต้องฉีดวัคซีนกันให้เต็มที่มีภูมิเยอะจนกระทั่งตัวโอไมครอนเนี่ยไม่มีที่จะไปมากเท่าไหร่ คือไม่กระจายต่อไปได้แล้วเราก็ต้องระวังตัวเองไม่ใช่แบบวัฒนธรรมฝรั่งคือถ้าเราสกัดการแพร่กระจายของมันได้อย่างนิ่งลงไปแล้วนี่นะฮะก็จะเป็นอย่างที่ท่านถามมาแต่ถ้าหากว่า ยังมีกลุ่มประชากรอยู่กลุ่มหนึ่งเชื่อเลยว่าวัคซีนเนี่ยไม่ดีมีปัญหานะส่งข่าวไปอยู่ทุกวันทุกวันยังไม่ยอมฉีดนะฮะและอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่า เรื่องการสวมหน้ากากอนามัยเป็นสิทธิของผมผมจะทำยังไงก็ได้ชีวิตนี้เป็นของผมแต่ว่าจะไม่ลืมว่าท่านแพร่เชื้อไปคนอื่นด้วยนะถ้ายังมีกลุ่มนี้เยอะอยู่เนี่ย มันจะไม่จบอย่างนั้นนะก็กลุ่มนั้นยิ่งตอนนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ว่าประชากรเนี่ยมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่มีภูมิคุ้มกันแล้วโดยไม่ว่าจะติดเชื้อโดยธรรมชาติหรือฉีดวัคซีนกันแล้วแต่แล้ว6แล้วละ50บ้างแล้วละ60บ้างนะอีก40ยังไม่เคยติดเชื้อยังไม่เคยแล้วก็ยังมีพฤติกรรมในการที่จะไม่ระวังตัวผมเป็นห่วงอยู่เหมือนกันว่าพอโอไมครอนมาหรือเดลต้ามาผสมผสานกันอยู่ในประชากรสองกลุ่มเนี่ย ถ้าหากว่าเราบล็อกมันไม่นิ่ง
อืม
ถ้ามันเกิดมีการกลายพันธุ์มันก็ซ้อมสู้กับเราไปเรื่อยๆนะฮะถ้ามันส่วนมากมันจะสู้เราไม่ได้มันก็ตายไปแต่สักวันหนึ่งอาจจะมีตัวที่ชนะภูมิของเราที่เรามีอยู่จากวัคซีนต่างๆไอ้ตัวนั้นน่ะก็จะกลับมามันก็โอไมครอนใหม่ทีแล้วก็ทำให้เราต้องมาตั้งต้นศูนย์ใหม่ทีนึงอันนี้ก็จะไม่ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้สองทางนะครับก็ลองพิจารณากันดูแล้วกัน
อืม ค่ะเพราะฉะนั้นคือมันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้แต่ว่าเราเองต้องตั้งรับใช่ไหมคะอาจารย์คือพยายามเร่งฉีดวัคซีนให้มากที่สุด
ใช่ เราต้องป้องกันตัวเองให้มากที่สุดและป้องกันระงับให้ทำให้การแพร่เชื้อเนี่ยน้อยลงที่สุดเพื่อให้เชื้อตัวนี้ไม่มีโอกาสไปแพร่พันธุ์ไงถ้ามันมีโอกาสไปแพร่พันธุ์ไปนี่แหละมันจะมีปัญหาทันทีกับเราได้
ค่ะ